สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักเช่นเคยนะคะพี่ใจจะพามาสรุป ซีนอยเนาะพอวันที่8นะก่อนไปวันที่9นะคะพี่น้องจ๋า เราก็ไปดูกันเลยนะคะพี่น้อง ว่าผลออกมาอะไรคะเฉพาะกิจผลที่ออก89930นะคะพี่น้องจ๋า99พี่ใจก็ลืมใส่ตัวนี้ให้นะเนี่ย6กับ9นะคะพี่น้องจ๋า ก็อันนี้ก็หลุดไปนะ99แล้วก็30นะคะ30จะไปได้ตัวกลับนะคะ03ของ0นะพี่น้องนะ คะใน30นะคะพี่น้อง แล้วก็ต่อไปนอนพิเศษค่ะนอนพิเศษผลที่ออก63441นะคะพี่น้องจ๋า3441 3พี่เจก็เขียนค้างไว้ลืมใส่ให้นะพี่น้องเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะพี่น้องก็ได้วิ่งรูด3เนาะ แล้วก็4114ก็เข้าตัวกลับอีกแล้วค่ะเข้าเด่น1เนาะอันนี้ก็เข้าเด่น1นะคะพี่น้องจ้ะ นะคะจับคู่กับ4เนาะ อันนี้ในชุดรวมนะเด่นชุดรวม ส่วนแยกก็จะได้เลขพี่น้องของ8นะคะ น้อยปกติค่ะพี่น้องจ้ะน้อยปกติผลที่ออก82169นะคะพี่น้องจ้ะ69พี่ใจบอกอยู่นะว่าให้ดูที่ตัวเด่นที่พี่ใจไว้ให้แล้วเขาก็มาคู่กัน69เนาะ เนี่ยค่ะพี่น้องตัวเจาะ69คือที่6อยู่นี่นะ ต่อไปนอย VIP ค่ะผลที่ออก20431นะคะ04 04 04พี่ใจก็ไม่ได้ดึงมาด้วย04เอามาแต่14เนาะ เอามาจริงๆ07มันก็จะไปคู่กับ04คราวนี้พี่ใจไม่ได้เอามาให้ นะคะ04ก็ หลุดไปนะคะ31สำหรับ31ก็มาใน13เข้าเด่น1อีกแล้วนะคะพี่น้อง เนาะ13ในชุดรวมนะคะ ส่วนอันนี้34ก็จะได้ตัวรูดเนาะจะได้ตัวรูดนะคะพี่น้อง นะคะ อันนี้พี่ใจเจาะไปให้อะไรอะ3113โอเคค่ะพี่น้องจ๋ามันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ เป็นเรื่องปกติไม่มีใครที่จะหลุดทุกวันแล้วก็ จะต้องปังทุกวันแบบว่าแม่นทุกวันนะคะไปต่อของวันที่9กันเลยนะพี่น้องจ๋า วันที่9นะคะก่อนไปรับชมแล้วก็มาคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โอเคเราไปต่อกันเลยนะคะพี่น้องสำหรับ แนวทางฮานอย4นอยนะคะของวันที่ 9 เนาะพี่ใจให้เด่นอยู่ที่7 8 6 นะคะ 6 7 8 นั่นแหละแต่พี่ใจเขียนสำหรับตำแหน่งแล้วก็ตัว เจาะตัววางไว้ให้สำหรับจับคู่ก็อยู่ด้านบนนะ แล้วก็ พี่ใจก็เจาะไว้ให้เพื่อนๆชื่นชอบ ตัวไหนก็จดไว้แคปไว้ไม่ชอบก็ ผ่านนะคะหรือชอบ สามารถสลับไปตำแหน่งได้หมดนะในตัวเด่นนะพี่น้องเพื่อนๆชอบรอบไหนก็เอามาเปรียบเทียบดูระหว่าง เด่นแยกรอบชนกับ แยก รวมไหมชนกับเด่นรวมไหมนะคะ แล้วก็สามารถจะเอามาดึงมานะคะ ส่วนฝั่งนี้พี่ใจก็เน้นรูดให้เนาะ บางวันก็มันเข้าเยอะบางวันก็เข้าน้อยนะคะพี่น้องเพราะเราไม่รู้ว่าตัวเลขเขาจะออกอะไรนะแล้วก็คิดไปตาม สถิติ ที่เคยออกนะย้อนหลังนะคะสถิติย้อนหลังที่เคยมานะคะพี่น้องพี่ใจก็จะจับตัวนั้นมาเป็นตัวเด่นเนาะ ก็ ขอโทษขออภัยกับพี่น้องที่พี่ใจยังไม่ได้ไป ดูคลิปให้หรือว่ายังไม่ได้ตามกลับไปนะเพราะว่า ก็เหมือนอย่างว่าแหละงานมันเยอะมาถึงบ้านก็สลบนะคะบางวันพี่ใจก็แทบจะ ไม่มีเวลาจะทำคลิปเลยนะคะพี่น้องจ๋าก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะคะ ยังไงแล้วก็ยังจะต้องเจอกันเนาะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกๆวันสวัสดีค่ะ